เมื่อลุงสุ่มไข่แล้วเจอของดี
จุ่มไข่ไหน5 ฟองมาใบที่หนึ่ง ลุ้นดู แฟบ และคูณต้องมาแล้วโอ้โหกบ ใบที่สองมา และคูณ ใบที่สองก้อยกบใบที่สามมา ไอ้ซุปยาวังซุปยาวัง โอ้โหเม่น เมื่อวาน10 ใบได้เม่น7 ตัว ใบที่สี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วได้แล้ววู้ กูได้แล้ว เป็นไง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโว้ย ลุงบอกแล้วแห่แห่ แห่แป๊บ แห่แห่เลยเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวแห่เข้าแถวแห่ เฮ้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  แห่แห่ วนสามรอบวนสามรอบวนสามรอบ